คำว่าพ่อแม่ คืออะไร คำว่าพ่อแม่ คือ เป็นพ่อแม่ของลูก ผู้หญิงลูกผู้ชาย ทำไมเขาเรียกว่าพ่อแม่ พ่อแม่คือผู้ให้กำเนิด บุตร ลูกหญิงลูกชายทุกคน ลูก ควรจะ ทำอะไรตอบแทนบุญคุณพ่อแม่บ้าง เหมือนคำเขาว่า ลูกชายบางคน ลูกหญิงบางคน สิ้นเดือนมีเงินเดือนให้พ่อให้แม่ กินใช้ เลี้ยงดูอย่างดี อิ่มหนำสำราญ ทางกับข้าวกับปลาเสื้อผ้าที่อยู่ที่กินกับข้าวกับปลา เงินทองใช้จ่าย ให้พ่อแม่มีความสุข แต่ลูก หญิงลูกชายบางคน กลับมาบ้านมาช่อง มาแต่ตัวกับหัวใจ จะกลับกรุงเทพกลับที่ทำงานเก่า ต้องให้พ่อแม่หาเงินหาทองให้เสียรถคารากลับคืน บางทีก็หายไป 2-3 ปี ก็ไม่เคยส่งให้พ่อแม่ใช้สักบาท ไม่มีเงินดงเงินเดือนเหมือนกับลูกเต้าลูกหญิงลูกชายบางคน ถึงพ่อแม่จะมีจะรวยยังไงเขาก็ต้องมีของมาฝาก พ่อแม่กินของแปลกๆที่เราอยากรู้ว่าพ่อแม่อยากมาได้กิน คือบางคนมีเงินเยอะแต่ขี้เหนียว ไม่กล้าซื้อของอะไรๆกินกลัวจะหมดเงิน กลัวจะไม่มีไว้ให้ลูก เต้า ใช้ตอนตัวเองจากไปกลัวลูกเต้าจะอดอยากจะจนไปอนาคต เหมือนพวกเศรษฐีที่มีเงินเป็นร้อยพันล้าน แต่พ่อแม่บางคนก็มีเงินแค่แสนสองแสนล้านสองล้านก็ กลัวลูกเต้าจะไม่พอใช้จ่ายกลัวจะลูกหลานโตมาก็แบ่งกันไม่พอได้ไม่กี่แสน เป็นห่วงไม่ค่อยกินอยากกินของดีๆ นั้นลูกเต้าที่ ดีต้องรู้จักซื้อของแปลกๆอะไรๆให้พ่อแม่กินบ้าง แต่ลูกชายบางคนก็ ลูกเต้าลูกหญิงลูกชายบางคนก็ เดินไป หายเงียบ ไม่มีอะไรตอบแทนเลย ลูกชายลูกหญิงลูกชายบางคนก็ ติ ด่าว่าพ่อแม่ใช้คำพูดหยาบๆก็มี คนรวยคนจนก็เหมือนกัน คนรวยก็ด่าพ่อด่าแม่ เหมือนกันคนจนก็ด่าพ่อด่าแม่เหมือนกัน ถ้าพ่อแม่ทำในสิ่งไหนที่ไม่ถูกใจจะด่าคำที่ว่าราคาแพงมาก บางทีพ่อแม่ไม่สบายก็ บ้านปลูกบ้านอยู่ล้อมรอบกันกับพ่อแม่จริงๆแต่พอมีครอบครัวแล้วก็ พ่อแม่จะสบายใจต้องปรึกษาทั้งเมียทั้ง พี่น้องว่าจะเอาแม่ไปรักษาไง จะรักษาเงินกันยังไงหาเงินทองที่ไหนเอาโฉนดดิน ของแม่จะกล้าติดหนี้เขาไหม จะไม่เหมือนพ่อแม่ถ้าลูกเต้าเป็นอะไรเนี่ยพ่อแม่ตัดสินใจทันทีเลย ไม่ต้องปรึกษาใครพ่อแม่ตัดสินใจได้ทันทีแสนสองแสนล้านสองล้าน ยอมรักษาลูกให้จะลูกรอด นี่คือความคิดของพ่อแม่กับ คิดของลูกๆจะรักษาพ่อแม่ไม่เหมือนกัน นี่ถ้าพ่อแม่ไม่สบายบ้าง บางทีก็คนยากคนจนเห็นพ่อแม่กินเหล้าเมายาก็ ด่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ กินทำไม กินเพื่ออะไร ไม่อยากให้พ่อแม่จะ กินเหล้าเมายา ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ถ้าพ่อแม่สังคมมากก็ด่าพ่อแม่สังคมเยอะ ไม่ดีพ่อแม่ใช้เงินเยอะก็ด่า ถึงทีตัวเองบ้าง ก็ เลี้ยงเพื่อนฝูงนี่ไม่อั้น เราเป็นลังๆคนแต่เพื่อนฝูงไม่คบไม่ค้าสมาคมด้วย เลี้ยงเต็มที่ดีไม่ดีฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าหมูฆ่าเป็ด ลาบก้อยซอยแซ่บเลี้ยง อย่างดีแต่พ่อแม่ ซื้อแกงถุง10 20 30 บาทไงเงิน100 200นี่โอ้โหคิดแล้วคิดอีก ปรึกษาพ่อแม่ปรึกษาเมียแล้วปรึกษาอีก จะซื้อไหม เปลืองไหม นี่คือ ชีวิต ของลูกที่ คิดต่อพ่อแม่ บางทีพ่อแม่แก่มาก็ พ่อแม่เดินกินเหล้าไปสองเป๊กสามเป๊กก็ด่าว่า ไม่ดงไม่ดีด่าคำยงๆหยาบๆ เดินแดกเดิน กินจิระจรำ ทำไมแดกหาแดกเหวอะไร แกแล้วไม่เจียมสังคมสังขารเดินแดกเหล้าเมายาทำไม มีประโยชน์อะไร แล้วแต่เกิดพ่อแม่ยากจน ไปรับจ้างคนอื่นเขา บางทีก็โดนเขาด่าเขาว่ารับจ้างดีไม่ดีไงก็ด่าหมด ที่ก็ต้องไปขอคาวัดคาวากินก็มี เพราะพ่อแม่บางคนก็มีความเสียใจเหมือนกันคนยากคนจน โดนของงานด่าว่าก็เสียใจอาศัยคาวัดคาวากินก็มี เพื่อการงาน ทำแล้วก็ไม่ดีขึ้น ลูกตาบางคนก็ไม่เข้าใจ ลูก 5-6 คนเลี้ยงแม่คนเดียวก็ไม่ได้ เลี้ยงพ่อแม่ไม่ได้ ทำไมลูก10 คนพ่อแม่เลี้ยงเราได้ นี่หรือคือลูก คนรวยคนยากคนจน คิดให้ดี จะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เราตอนไหน ตอนแกตายแล้วหรือ บางคนก็สร้างเวรสร้างกรรม มีเงินมีทองซื้อวัวซื้อควายมาให้แกเลี้ยงอีก เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เป็นวัวควายของตัวเองไปหมด นี่ของแก ตัวเมียตัวผู้นี่เป็ดไก่ของแก ต้นไม้ของเขาตรงนี้ต้นเขาเป็ดไก่เงิน ดอกเบี้ยเงิน จิปาถะปล่อยเงินกงเงินกู้ก็ดอกเบี้ยเงินเขาทุนเงินของเขา นี่คือความคิด ถ้าตัวเองไม่สบายพ่อแม่ตัดสินใจแป๊บเดียวรักษาหมดเป็นล้าน2 ล้านได้ เราจะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ตอนไหนก็ดีกัน ที่เพื่อนฝูงเนี่ยโอ้โหกินเหล้าเมายาหมดเป็น ลังๆ แต่ลูกชายเขาบางคนก็เขามีเงินดงเงินเดือน ให้พ่อแม่กินใช้จ่ายตอนแก่ บางคนให้พ่อแม่ เลี้ยงตัวเองไม่พอมาเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอีกเหลนอีก ให้แกเกษียณ พักบ้างไม่ได้หรือ ให้พักคาวัดคาวาทำบุญทำ ทานเพื่อไปในอนาคตชาติหน้าบ้าง ให้แกได้พักผ่อนบั้นปลายชีวิตบ้าง เลี้ยงเราไม่พอจะเลี้ยงหลานลูกถึงจนแก่จนตายไม่ต้องคาวัดคาวา ทำบุญทำทานไว้ชาติหน้าอีกเหรอ หมายว่าคนรวยคนจนก็มีเวรมีกรรมกันมาทางนั้น ไม่มีใครฝืนชะตาลิขิตได้หรอก คาถาอาคมที่เก่งกล้าอะไรก็ไม่ใช่ช่วยได้ เสกให้ตกนรก ไป จะขึ้นสวรรค์เป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าไม่ทำบุญ ทำทานเองไว้ทำบุญในชาตินี้ไว้ เพื่อชาติหน้า เกิดมาชาตินี้ก็รับกรรมกันอยู่แล้ว ไม่ว่าคนรวยคนจน มีเวรมีกรรมกันทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าคนรวยแล้วก็จะ ไม่มีเวรไม่มีกรรม มีอันเป็นไปกันทั้งหมด เพราะฉะนั้น คิด ลูกทุกคนคิดให้ดี อย่าไปคิดซื้อวัวซื้อควาย สร้างพระพ่อแม่ตนกงตนแก่ ต้องมานั่งเลี้ยงวัวควายเลี้ยงล้างชงล้างชามให้ลูกหลานกินอีก ให้แกได้พักผ่อนเข้าวัดเข้าวากันบ้างเถอะ รู้จักบุญคุณพ่อแม่ เป็นสิ่งที่ดีที่สุด อย่า คิดเอาแต่ความสุขส่วนตัวไม่คิดถึงบุญคุณพ่อแม่ เดี๋ยวกรรมทันใจกรรมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมอาจจะตอบแทนในชาตินี้หรือชาติหน้าก็ได้ใครสร้างเวรสร้างกรรมอะไรกับใครไว้ บางทีสร้างกับพ่อแม่ไว้ในชาตินี้ก็รับกรรมในชาตินี้แหละ ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ นาเทวดา ยังต้องมาฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า บางองค์ก็ได้ยิน ประวัติ ว่าพวกผีสางนางไม้ปลอมตัวมาฟังธรรมฟังเทศ จากพระเกจิอาจารย์ ผีสางนางไม้ เทวดงเทวดาพญานงพญานาค นี่คือธรรมะ ทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีหมด แล้วแต่คนจะเลือกหรือไม่เลือกทำกันเอง ใครอยาก มีบุญวาสนาก็พากันทำใครไม่อยากมีบุญวาสนาก็ ศาสนาได้บังคับใคร ที่ศาสนาพุทธเราบังคับไม่บังคับอยู่แล้ว ใครอยากทำทำไงอยากไม่ทำก็ไม่ทำ ศาสนาเจ้าบังคับใครไม่ได้หรอก แม้แต่เรายังบังคับใจตัวเองยังไม่ได้เลย เราว่าไม่กินตอนเมาก็อ้วกแต่แล้วว่าเลิกกินแล้ว พอสั่งเมาก็ซัดอีกเมาเหมือนเดิม นี่คือ จิตของมนุษย์เราที่มีกิเลสตัณหา ไม่ใช่ธรรมะไม่ใช่เทศแต่เราบอกสู่กันฟัง ก็อยากจะ เทศแบบพระเหมือนกันแต่เทศไม่ได้เพราะไม่ใช่พระ เป็นคติเตือนใจของคน ไทยทุกคน ที่มีประสบการณ์มาจากการบวชนักธรรมเอกและประสบการณ์ที่เกี่ยวกับชีวิตทุกวันนี้ รู้บาปบุญคุณโทษหมด ขอบคุณที่ติดตามช่องกันยา Entertainment ให้คติธรรมในครั้งนี้ เพื่อเป็นความรู้สอนลูกสอนหลาน เพื่อการเตรียมตัวเองให้พร้อม ว่าจะบั้นปลายชีวิตจะเป็นยังไง ขอบคุณครับ